สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาสุขศึกษา โดยครูนันทิยาคุ้มเชี่ยมนะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ใน หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะจำนวน สิบ ข้อ จะเก็บคะแนน สิบ คะแนนนะคะทีนี้แบบทดสอบที่คุณครูจะให้นักเรียนทำก็ คือเรื่องที่คุณครูเคยสอนไปก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูข้อที่หนึ่ง หนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นลักษณะอาการของผู้ที่เป็นโรคไข้หวัด กอไก่ ถ่ายเหลวหลายครั้ง ขอไข่มีจุดเลือดสีแดงตามตัว คอควายไอจามมีไข้และมีน้ำมูก งองูมีตุ่มและผื่นสีแดงขึ้นตามตัวนะคะนั่นคือข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง เมื่อป่วยเป็นโรคไข้หวัดควรดูแลรักษาตนเองเบื้องต้นอย่างไร กอไก่ รับประทานยาลดไข้และนอนหลับพักผ่อน ขอไข่ออกกำลังกายและรับประทานยา คอควายดื่มน้ำร้อนมากๆแล้วก็งองูอาบน้ำสระผมวันละหลายๆครั้งนะคะนั่นคือข้อที่สอง ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่สาม บุคคลใดมีโอกาสเป็นโรคไข้เลือดออกมากที่สุด บุคคลใดมีโอกาสเป็นโรคไข้เลือดออกมากที่สุดกอไก่นอนกลางมุ้ง ขอไข่อยู่ในที่สว่างโล่งมีลมพัด คอควายกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอยู่เสมอ งองูนอนในห้องที่มืดทึบไม่มีอากาศถ่ายเท อ่านั่นคือข้อที่สามนะคะต่อไปมาดูข้อที่สี่ เมื่อมีอาการไข้สูงควรปฏิบัติตนอย่างไร เมื่อมีอาการไข้สูงควรปฏิบัติตนอย่างไรกอไก่อาบน้ำอุ่นทันที ขอไข่นอนห่มผ้าหนาๆ คอควายออกกำลังกายอย่างหักโหม และก็งองูเช็ดตัวและรับประทานยาลดไข้นะคะนั่นคือข้อที่สี่อ่าต่อไปข้อที่ห้า ข้อใดเป็นวิธีดูแลตนเองเมื่อเป็นโรคลมพิษ ข้อใดเป็นวิธีดูแลตนเองเมื่อเป็นโรคลมพิษ กอไก่รับประทานยาแก้ปวดทุกสี่ชั่วโมง ขอไข่ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นประคบ คอควายใช้แป้งเย็นทา งองูอาบน้ำบ่อยๆนะคะนั่นคือข้อที่ห้า ต่อไปข้อที่หก ข้อใดเป็นวิธีการป้องกันโรคลมพิษ ข้อใดเป็นวิธีการป้องกันโรคลมพิษ กอไก่หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดอาการแพ้ ขอไข่เล่นคลุกคลีกับสัตว์เลี้ยงในบ้าน คอควายฉีดวัคซีนป้องกันโรค งองูพักผ่อนให้เพียงพอนะคะนั่นคือข้อที่หก ต่อไปข้อที่เจ็ด นักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อป้องกันโรคเกลื้อน นักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อป้องกันโรคเกลื้อน กอไก่ใส่เสื้อผ้าที่อับชื้น ขอไข่ไม่อาบน้ำหลังเล่นกีฬา คอควายใช้ผ้าเช็ดตัวหรือผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้อื่น งองูอาบน้ำให้สะอาดอย่างน้อยวันละสองครั้ง นะคะนั่นคือข้อที่เจ็ดต่อไปข้อที่แปด การปฏิบัติตนในข้อใดช่วยป้องกันโรคฟันผุได้ดีที่สุด การปฏิบัติตนในข้อใดช่วยป้องกันโรคฟันผุได้ดีที่สุดกอไก่แปรงฟันทุกวัน ทุกเช้าและก่อนนอน ขอไข่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ทุกชนิด คอควายดื่มนมทุกครั้งหลังรับประทานอาหารงองูไปพบทันตแพทย์เมื่อมีอาการปวดและเสียวฟัน นะคะนั่นคือข้อที่แปดต่อไปนะคะข้อที่เก้า การกระทำในข้อใดเป็นการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคปริทัน การกระทำในข้อใดเป็นการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคปริทัน กอไก่ใช้แปรงสีฟันที่มีราคาแพงๆ ขอไข่แปรงฟันแรงๆเพื่อให้ฟันสะอาด คอควายหลีกเลี่ยงอาหารหวานและเหนียวหรือชากาแฟ งองูไปพบทันตแพทย์เพื่อขูดหินปูนทุกๆเดือน นะคะนั่นคือข้อที่เก้าต่อไปข้อที่สิบ การดูแล การดูแลตนเองไม่ถูกต้องเมื่อเจ็บป่วยจะส่งผลอย่างไร การดูแลตนเองไม่ถูกต้องเมื่อเจ็บป่วยจะส่งผลอย่างไร กอไก่หายเจ็บป่วยเร็วขึ้น ขอไข่อาการเจ็บป่วยหายช้า คอควายรับประทานอาหารได้มากขึ้น งองูจิตใจและอารมณ์ ร่าเริงแจ่มใสนะคะนั่นคือแบบฝึกหัดทั้งสิบข้อนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนทำในสมุด ทำเสร็จนะคะก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะโอเค วันนี้ คุณครูก็ ขอ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ